สวัสดีครับผม
เฮ้ยยาวแน่เลย
ดูเกิดเราเฮ้ย
วันนี้ก็วันที่ อะไรวะ
นี่เป็นวัน หนึ่งวันธรรมดาของเรา
นี่ก็เป็นหนึ่งวันธรรมดาของเรานะครับวันนี้พบกับคุณพิเชษฐ์และคุณอนุชานะครับ
ชิวๆ
วิเชษฐ์
โอ้
โอ้
อนุชานา
ลืมคุณพงศธรลืม
ผมทอแล้วใครครับ
แค่นั้นแหละครับผม
แล้วก็เยี่ยโอมชื่อเยี่ยเลย
<laughs> อนุชา
อนุชานา
<laughs> น้องชื่อนะอนุชิต
กับผมทีมภาคบอล
วิรุธ
วันนี้พบกับคุณพงศธรพรชัยวิราชนะครับ
แล้วก็ธนากรนะครับ
ไม่ใช่อันนั้นเป็นแขกผู้มีเกียรติ
แขกผู้มีเกียรติของผมธนากรนะครับ
วันนี้ผมจะ มาบอกความในใจเกี่ยวกับเลือดที่แม่งแก้บั๊กไปนะครับผม
โจ๊ะทึ่งทึ่งโจ๊ะทึ่งทึ่งมาทิ้ง
เรื่องซากอ่ะขอให้บอกพี่น้อง
แม่ง เลิก
<laughs>
ไอ้เฮียมึงไม่ซับกันหรอครับตรงตรงกล้องซ้ายเนี่ยครับ
ตับเหี้ยกูไม่ใช่สำลี
ไม่บอกด้วยชิชชู่ไง
เดี๋ยวงั้นกูออกห้องก็ได้สัตว์
โอโอ
ไอ้เฮียเล่นคนพ่อคนแม่ง 47ไม่ซับเลย
โอ้ยค้าง
ไอ้เหี้ยกูว้ามึงไม่เห็นป่ะ
ผมเกิด ตอนนี้ผมเกิดอาการกระตุกแอนกระตุก
บนหัวมึงไงเฮีย ฮันเตอร์นะมึง
เจ้ามีชีวิตหนึ่งได้เข้ามาในวิเถิดกูแล้ว แป๊บนึงนะ
เฮ้ย
refresh หน้าจอแป๊บ
IDF เฮียเนี่ยเว็บอะไรวะขอหน่อยเดี๋ย
ที่เตอทำขึมไม่พูดใหม่
ทำเซียน
เว็บโปรอะไรวะขอหน่อยเดี๋ย
refresh หน้า เวลา lag refresh หน้าจอแล้วมันดูดีมันรู้สึกดีขึ้นอ่ะ
พูดในห้องเหรอ เออ
เฮียแม่งไม่มีไมค์ไอ้สัตว์
มันซอ
มึงปิดในทีเอสเหรอ
เฮ้ยแม่งเล่นหุ่นอ่ะทีมกูยิง 29ทีมหุ่นยิง 30อ่ะมึงคิดดูดิ
เฮ้ยเอาดิ เอาปะเนี่ย สับโคตรไวอ่ะเพื่อน
มันซอ เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยเฮียนี่ตายแล้วหูหนวกไปหนึ่งตัว
ไม่โดนที่วางไม่มี
เที่ยวหุ่น ห้าวเกินไปละ
เอ้ย
กูเริ่มจะเอาบาร์มายิงหน้าแม่งไอ้สัตว์
เฮ้ยอะไรวะ
กูรู้สึกว่าโค้งมันจะเบาลงนะเพื่อน
โอ้ได้ปังเย็น
แต่บางเย็นนะ
เนี่ยปังเย็นอ่ะ
ไอ้เหี้ยเหมือนบอมอ่ะเหมือน
โปที่ไหนอะ
ก็มันออกผมเหรอ
บอมสองลูกอ่ะ
ตอนนี้ไง
หุ่นนี่มันแม่นจังเลยวะ แม่งเกิดมันแค่หุ่นแต่เสือกแม่น แย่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 
ผม
โอ้ไม่ได้ซูมแล้วครับ
โอ้
ไม่
ไปเล่นปั่นแปะ
อย่างนี้ก็ยาวแล้วครับผม
เดี๋ยวกูให้ 5 บาทไอ้เหี้ยเอาไปปั่น
มีวิ่งเลย
กลัวมา
ถามมึงอย่าเว็บไหนไอ้สัตว์แค่นี้ไม่ให้ยะ
จะเล่นทำเหี้ย
เออมันต้องเล่นโปรด้วยบอยสังคมมันเกลียด เมื่อก่อนนี่บินว่อน
กูจะมา
นี่เอ้ยมึงโหลดมายังเนี่ย
ถามจริงนี่เว็บไหนอ่ะ
แม่งแก้เลือดแล้วเซ็งว่ะบอย
มึงโหลดหรือมึงปิงเหี้ยเมื่อกี้
เหมือนแม่งไม่ถึกเลยอะแก้เลือดอะหลังจาก GM แก้เลือดไป ผมนี่จะร้องไห้เลยครับ GM แม่งหลอกลวงหลอกลวงให้คนเติมแล้วก็แก้ GM หลอกดาวอะ
กูอะไรช่างแอร์
หัวยิงเลยนะ
อย่ามาทำเปรี้ยวไป
แอบหมาไม่สัตว์
กูเค็มว่ะบอยบอก
ตัด
ไอ้เหี้ยกูนี่เลี้ยวเลยสัตว์เอ้ย
อย่าไปเล่นแถวร้านเหล้านะเว้ย <laughs> โดนลุกยืนขึ้นเลยเล่น
ลุกไม่ได้ดิเหี้ยจะลุกเพราะว่ากดลง
ยืนยืนยืนอะไรนะ11เอาไม่ลงนะพอจะลงจะลงแม่งดึงขึ้น
จะ ลงก็ไอ้เหี้ยแล้ว
จะลงจะลงดึงขึ้น
ไอ้เหี้ยเล่นสไนง่ายกว่าโกนอีก
งั้นมันก็ขายปืนทิ้งแล้วก็เอา <laughs> สไนมา
จะลงเหี้ยอะไรจะลงเหี้ยนั้นกดขึ้นกดขึ้น
เชี่ยอะไรบอกกูจะล้มสลบอยู่แล้วดึงขึ้นอีก
เฮ้ยโอกาชาทำไมมึง ทำตัวอย่างงี้วะ
เหี้ยแม่งเอาน้ำปลุกเลยนะไอ้สัตว์เอาน้ำฝาดเลยนะ
ผมไม่เซ็งเลยครับ เออ คือว่าเอาเลือดหัวเนี่ยมาล้างตีนเลย แม่งดุดุเกินแหละ ทำไมกูต้องตายปิดด้วย
นี่ไปเล่นกับพ่อมึงนะ
คิดถึงมวยป่ะเพื่อน
ไม่เป็นไรอยู่กับเฮียโอมไม่ใช่เหรอ
ไอ้เฮียโอมนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งแต่ร้านคนขายผัดไทยอะเดี๋ยวกัน เลาะพ่อมึงอะ
ยายาฮู ไอ้เหี้ย
เฮียโอนี่จะเหิมเกริม
ปล่อย skill ไอ้เหี้ย
มึงก็ต้องไปซื้อ
เออไปเบิกคู่กูไป
ระเบิดมาเพิ่มอีกลูกอ่ะ
ถ้าเลี้ยงตายแล้วอะโอ้โหบอก sorry your pet less be because of and the hunger
เด็ดพ่อคือเหี้ยอะไรพูดดิ
<laughs> อ่านไม่ออก
เฮ้ยบนกล่อง
unbed lab <laughs> unbed lab
เฮ้ยมันเอากูแล้ว
นะว่าอันแบ
โอ้โห
อะไรวะอันแบเบิล
อัน
ฮังกรี
บีเพื่อนเขายิงบีกัน
เวลล่าป่ะไอ้สัตว์
เอออันนั้นมันล่มไปควาย
เอาล่ะรู้ได้แหละว่ากูขอโทษ
โอ้ไปบอกน้ำมันแดงหมู
เนี่ยมา เนี่ยมันจะวิ่งแบบเงี้ยก็โดดปุ๊บกระโดดขึ้นแบบเนี้ยปุ๊บไป จนติดเรื่อยๆอ่ะ
ไอ้บอยน่าจะมีเดนโอนี่ถาวรนะสักแสนหนึ่ง <laughs> เดนโอถาวร
อะไรนะ
มึงออกมาเหอะ
เดนโอขายในร้านค้าถาวรนะสักแสนหนึ่งนะถ้าจะมี
ออกแคนมาเหอะไอ้เหี้ย
ถ้ามีนี้อันนี้เลยเนี่ย
หน้าเหือกในปั๊มไนท์เท่าไหร่เนี่ย
เอ้ยไม่พูดแล้วกันเนี่ย
ไปแล้วขึมอีกแล้ว
ที่นี่เป็นพันละบ้านเนี้ย
ขึมอีกแล้วเงียบแล้วขึมอีกแล้ว
1,200 1,200
อย่างเสี่ยวหรอก
เขาเรียกว่าภาพปกหน้าตาดีอ่ะคนทำก็หน้าตาดีอ่ะมันก็สมควร
เหี้ยเหี้ยเหี้ยแม่งขึม
1,100ไม่รู้ใครนะเลยมากดให้
เพื่อนมีเท่าไหร่นะ250มีคนไลค์เป็นพัน
เฮ้ยมึงจะล้อหน้ากูทำไมเราบิ๊กเทพ
เพื่อนมีประมาณ200คนเกือบเป็นพันนะ
อะไรนะ อันรูปไลค์รูปปกภาพคนไลค์ 1,200นะ
โอ้ช่วยเฮียกูแทงให้มึงเนี่ย
รูปอื่นนี่หกไอ้เหี้ยคนไลค์หก
เฮีย
มีเพื่อนถามมึงว่าทำไม
ไอ้สัตว์
มีคนถามมึงว่าทำไมไลค์เยอะ
โอ้กูจะยิ้มเลยมึงเล่นอย่างเงี้ย
ไม่มีเก็บไว้ขู่นะเก็บเอาอะไรไว้ขู่พวก บอกโถ่เอ้ยรูปมึงทั้งเล่นมาตั้งแต่ Facebook ตั้งแต่เกิดมึงไม่เท่าไลค์กูไลค์เดียวเลยอะไร ไม่อยากข่มมึง
ปัญญาอ่อนเหมือนไอ้ที่มึงคุยกันเรื่อง Facebook เนี่ยมึงบ้าแล้ว
เขาเรียกข่มมันต้องชนะไอ้
ผมที่อะไร Facebook นะไอ้สัตว์
เฮ้ยบอยมึงเคยโดนร้อยหมัดแบบเทพเจ้าดาวเหนือป่ะ
เฮ้ยตกตก
ชอบเอาเหนือพ่อมึงไง
เฮ้ยกูอยู่กล่องสไนแล้วเพื่อน
เรื่อง
ตัด
ดันกลาง
ของมึงไอ้
คลิปก่อน
หน่อย
เหี้ย
เดี๋ยวปล่อยพลังคอสโมเลยเดี๋ยวกัน ตัดคลิปก่อนดีกว่า
แต่นะ
เล่นกับพวกมึงก็
ระเบียงเหรอ
นั่นว่ะท้องแข็ง
จะยิงหาพ่อ 21ตัวไอ้สัตว์เขาก็ร้องโปรหมด
เอาก็ร้องไปดิ
ไปละ